กองทัพอากาศร่วมกับตลาดยิ่งเจริญ สภาลูกเสือไทยและสมาคมสโมสรลูกเสืออากาศ แถลงข่าวการจัดงานวิ่งมหากุศล วิ่งติดปีก แชริตี้ รัน ครั้งที่ 2 วิ่งสืบสานพระราชปณิธานของพ่อ เพื่อโรงพยาบาลของพ่อ ทั้งนี้รายได้มอบให้กับกรมแพทย์ทหารอากาศ เพื่อโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช และโรงพยาบาลทหารอากาศสีกัน พร้อมทั้งสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของสมาคม สโมสรลูกเสืออากาศ เพื่อพัฒนาเยาวชนให้เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าต่อประเทศ ในวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 บนเส้นวิ่งสุดพิเศษ ในฐานทัพอากาศดอนเมือง โดยจุดสตาร์ทที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ และการบินแห่งชาติกรุงเทพ โดยมีดร.นฤมล ธรรมวัฒนะ ประธานมูลนิธิตลาดยิ่งเจริญ พลอากาศเอก มานะประสบศรี ประธานกรรมการจัดงาน พลอากาศโทชวลิต ดังโกสินทร์ เจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศ และมีนางแบบชื่อดัง ลูกหมีรัศมีทองสิริไพรศรี มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
ก็ ปีนี้เราก็มีโอกาสได้จัด วิ่งติดปีก Charity Run ครั้งที่2นะคะ ก็ได้รับการตอบรับดีคือจริงๆแล้วเนี่ยจัดครั้งที่1แล้วก็เว้นช่วงมาแต่เนื่องจากมีแฟนๆถามหาค่ะก็เลยต้องจัดตอนนี้ก็ใกล้เต็มแล้วนะครับเราตั้งเป้าไว้ที่ 6,000 คนค่ะเพราะรับได้แค่นั้นค่ะถ้าท่านใดยังไม่ได้สมัครนะคะเร่งสมัครเข้ามานะคะเพราะว่าเราจะปิดรับสมัครภายในวันที่31นี้นะคะ
พื้นที่บริเวณวิ่งปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็จะเป็นที่เดิมนะคะเป็นสถานที่ของภายในกองทัพอากาศก็เราจะได้บรรยากาศของเครื่องบินต่างๆซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นการวิ่งที่พรีเมียมมาก เป็นเขตหวงห้ามซึ่งเราได้รับอนุญาตจากท่านผบ.ทอ.นะคะเพราะว่าท่านก็เห็นประโยชน์ของการจัดงานเนื่องจากเป็นงานการกุศลนะคะก็อยากให้ทุกท่านได้มาร่วมกันทำบุญนะคะสมัครกันมาเยอะๆแต่ก็รับที่ 6,000 นะคะ
เห็นว่าปีนี้มีการร่วมกับตลาดยิ่งเจริญด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะก็ทางผอ.นะคะ เป็นเรียกว่า เป็นพี่เราเป็นน้องกันแล้วกันนะคะตลาดยิ่งเจริญทางเราเห็นว่าประโยชน์ของการจัดงานเนี่ยก็คือ ผู้คนละแวกนี้ได้มาร่วมกัน มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อการกุศลเพื่อสุขภาพเพื่อตัวเองแล้วก็ยังได้นำเงินเนี้ยไป บริจาคให้กับทางโรงพยาบาลนะคะค่ะ
ก็เรื่องความปลอดภัยแล้วกันนะครับในจริงๆเนี่ยถามผมว่าทำไมถึง 6,000 คนนะครับจริงๆเราอยากจะรับสักแสนคนนะครับแต่ว่าทางคณะจัดงานเนี่ยเราได้ดูแล้วว่า คงไม่มีความปลอดภัยที่เราจะดูแลความปลอดภัยได้นะครับแล้วก็จำนวนนี้คงจะมากที่สุดที่พวกเราจะดูแลความปลอดภัยให้ได้ครับก็เลยว่าไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือการดูแลรักษาด้านรักษาพยาบาลเนี่ยครับผมว่าปริมาณ 6,000 ท่านเนี่ยนะครับจะทำให้ได้รับดูแลอย่างทั่วถึงนะครับไม่ขาดตกบกพร่องและก็มีความปลอดภัยครับ
มี โรงพยาบาลภูมิพลนะคะแล้วก็โรงพยาบาลทหารอากาศสีกันแล้วก็สมาคมสโมสรลูกเสือไทยค่ะ เราอยู่ในเขตบางเขนนะคะเราก็อยากมีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตในเขตบางเขน อะไรที่ทำได้ก็ทำถ้าในทุกเขตต่างคนต่างทำนะคะแต่ละจุดก็จะได้รับความเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันค่ะ
ขอเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะครับว่าทำไม พี่หน่อยดร.นฤมลจะมาจัดงาน วิ่งการกุศลครั้งนี้เพราะในทีมงานของพี่หน่อยเองได้ไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลภูมิพล ก็เห็นสภาพบอกคนเยอะมากบางทีล้นออกมาทางฟลอร์นะครับทั้งเตียงผู้ป่วยก็ดี พัสดุอุปกรณ์ก็ดีไม่เพียงพอนะโดยทีมงานพี่หน่อยเนี่ยเคยไปใช้บริการในโรงพยาบาลภูมิพลก็จึงเป็นแรงบันดาลใจให้จัดวิ่งการกุศลครั้งนี้ขึ้น
เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงครับจริงๆเนี่ยตลาดมูลนิธิตลาดยิ่งเจริญนะครับได้สนับสนุนโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชมาตลอดครับก็อย่างยกตัวอย่างเช่นไม่ใช่เฉพาะตอนจัดวิ่งนะครับจริงๆตอนช่วงโควิดเนี่ยเราขาดแคลนทรัพยากรมากครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากเครื่องป้องกันต่างๆนะครับตลาดยิ่งเจริญเนี่ยครับมูลนิธิตลาดยิ่งเจริญก็ยังได้สนับสนุนโรงพยาบาลภูมิพลมาตลอดครับให้เครื่องฟอกอากาศให้หน้ากากอนามัยหรือชุด PPE ป้องกันนะครับนี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังก็ขอขอบคุณพี่หน่อยอีกครั้งนะครับที่
ค่ะก็ ดีใจมากๆนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งในการวิ่ง Charity ครั้งนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมามีสุขภาพดีด้วยกันและที่สำคัญคือได้ทำบุญด้วยเพราะว่ารายได้ที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะแล้วก็รวมถึงเด็กๆในชุมชนต่างๆด้วยค่ะ
การสมัครมีหลายช่องทางนะคะ เข้าทาง Facebook นะคะแล้วก็กด วิ่งติดปีกนะคะแล้วก็อีกช่องทางก็คือไปถ้ามาที่ตลาดยิ่งเจริญก็สมัครได้ที่ จุดประชาสัมพันธ์ซึ่งมี2จุด ค่ะ นอกนั้นก็จะมี QR code มั้งคะที่ขึ้นอยู่นะคะก็สามารถสแกน QR code แล้วก็เข้าไปสมัครได้เลยค่ะ
ตามรถโชว์อีกจุดหนึ่งนะครับรถโชว์อย่างเช่นที่โรงพยาบาลภูมิพลเนี่ยก็จะมีที่รับสมัคร
ก็เป็นโอกาสอันดีนะคะที่พวกเรา ละแวกนี้แล้วก็บริเวณใกล้เคียงสามารถมา ทำบุญร่วมกันโดยการวิ่งเพื่อสุขภาพนะคะ อันดับแรกเลยตนเองก็ได้ก่อนเรื่องสุขภาพของตัวเอง ต่อมาก็คือการได้ทำบุญ ช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาส ผู้ป่วยยากไร้ แล้วก็ เครื่องไม้เครื่องมือของแพทย์ก็ยังขาดแคลนอยู่เยอะนะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้ ช่วยเหลือเนี่ยมันก็จะเป็นบุญแก่ตนเองนะคะ และก็ครอบครัวนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้มากันเยอะๆนะคะ ได้ร่วมสนุกได้รับรางวัลแล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ
ก็เชิญชวนนะครับในส่วนของ ลูกเสือไทยก็มีโอกาสมีส่วนร่วมกับท่านดร.นฤมลในการจัดวิ่งการกุศลครั้งนี้ เพราะว่า เราก็จะ ไปพัฒนาเยาวชนในมุมของลูกเสือไทยนะอย่างเช่นโครงการกองลูกเสือบรรเทาสาธารณภัย หรือลูกเสือจราจรหรือลูกเสือพยาบาลเนี่ยครับต้องมีการฝึกอบรมนะก็จะไปเชื่อมกับกองทัพอากาศนะโดยกรมการบูรณาการหรือศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ